เทสอ่า ก็มันลงมันลงคลิปไม่ได้ นี่ถ่ายไปแปดนาที เรื่อง ไอ้อะไรเกียร์ โป๊กคาราเบลนี่แหละ วี อาร์ ซิก เราจะบอกเนี่ยกันว่าสาเหตุที่มันเสีย เสียกันบ่อยๆปัญหามาจากตัวไหนหลักๆตัวนี้พอดีมีลูกหนึ่งเข้ามาพอดี เพิ่งล้างเกียร์เสร็จนี่ก็ โอ้โหจะตีสองแล้ว
อืม เขาบอกว่าสัญญาณเชื่อมต่อไม่ดี นะ อันนี้ คือเกียร์ปัญหาของลูกนี้คืออาการ อาการคือ ลูกสูบ ไอตัว วี ซิก ลูกสูบมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ใช่โอลินะมันจะเป็นแบบนี้ ที่เห็นนี่คือผ้าคัด ไม่ อ่า ไม่เกียร์บองคราวนี้เกียร์ก็วิ่งได้ เพราะอะไรเพราะว่าปัญหาอะไรของ อ่ากอง โอ้โห นี่คือกองมันนะตึงๆเลยพอตันปุ๊บ พอตันเนี่ยจุก เหมือนลิ้นจุกปากเลย แล้วคราวนี้ น้ำมันมันก็ไม่สามารถที่จะส่งไปเลี้ยงชุดคลัตช์พวกนี้ที่จะบีบบีบให้มันเบรกได้ มันก็เบรกไม่ได้มันก็เกิดการฟรีขึ้นพอฟรีมาก็ อย่างเงี้ยฮะ หมุนอุ้ยตุ้ย แล้วก็อีกชิ้นนึงคือปัญหาที่จริงเลยที่เกิดขึ้นน่ะก่อนที่ไอ้ตัวนี้จะพังนะผมว่าเกิดจากตัวนี้แน่ๆผ้าคลัตช์ ดูด้านนี้เป็นอย่างนี้นะฮะโอ้ยผ้าเพียบเลย พลิกอีกด้านหนึ่ง แมว มันหายไปไหน มันไปอยู่ที่กอง กอง หายอย่างแล้วก็ สภาพนี้ครับของในตัว ครับ เนี่ยจุดจุดจุด มันเป็นพลาสติก ถ้าอายุใช้งานมันนานครับมันจะแตก ขึ้นมานะ ล้ม พอล้มมันก็ ดู ดูสุด จะต้อง ก็จะ นี่คือที่ ที่ปัญหากันคือ น้ำมัน ลูกก็ลูกเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทานมาลูกเบามีมาสายเอาอีกทุกอย่างอยู่แต่น้ำมัน จับขัดตาแรงดันให้ระบบดีที่สุดเกียร์ทำที่ซ้ายก็อย่าให้มันเกิดการตันเกิดขึ้น รุ่นนี้เกียร์ จะเป็นสองห้องนะครับ ห้องนี้ เป็นออโต้ ห้องนี้เป็นเฟืองท้ายชั้นมันเบอร์ เบอร์เก้าสิบนะนี่เป็นสามต่อสองได้ก็ ไอตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่ามันมีหน้าที่ กั้นสองห้องนี้ ไม่ให้ถึงกัน ฮะ ถ้าตัวนี้รั่วแข็งรั่ว น้ำมันสองชนิดผสมกัน ก็ตามนั้นครับเละ โอ้ไม่ถนัด ไม่เอาไม่สดละเหม็นละ เดี๋ยวขอตัว ซี ยู เกน ตีสองแล้ว พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงก็ไม่รู้ ร้านค้าก็ไม่มีข้าวไม่กิน น้ำก็ไม่ได้อาบ แต่น้ำไม่อาบได้ นอนคนเดียว จัดไป Good night แล้วปิดยังไงอ่ะ อืม